ครับสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้นำทุกท่านมาศึกษาต่อเนื่องนะครับจะเป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม สำหรับองค์นี้ก็จะเป็นกุใหม่วัดอมตรสนะครับเราจะเห็น ลักษณะเนื้อก่อนนะครับเนื้อองค์พระก็จะเป็นขาวแกร่งนะครับ เราจะเห็นพุทธศิลป์องค์พระนะครับเกศจรดซุ้มพระพักก็จะเป็นวงรีคางสามเหลี่ยมนะครับเราจะเห็นหูด้านซ้ายขององค์พระนะครับยาวจนถึงไหล่นะครับ แล้วก็เส้นสังคตินะครับโค้งสวยนะครับ แล้วก็เส้นจีวรจะอยู่ตรงนี้นะครับชายจีวรอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ แขนซ้ายแขนขวาทิ้งตรงทั้งสองข้างล่องไหล่นะครับก็เกือบเท่ากันนะครับ แข้งสันนะครับนูนสูงชัดเจนนะครับฐานบัวสวยงามนะครับฐานสิงห์จะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่ายกเชิดทั้งสองฝั่งฐานเฉียงนะครับด้านซ้ายองค์พระตัดตรงด้านขวาตัดเฉียงนะครับซุ้มสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นเม็ดทองนะครับอยู่ตรงนี้หนึ่งเม็ดนะครับชัดเจนมาก ด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีร่องรอยของตราประทับอยู่นะครับก็จะเป็นกุใหม่นะครับ